เอาเลือกแปดตัวแล้วก็สี่รางวัลห้า พันห้า
เอาเปิดเลยครับ
เดี๋ยวเวลาเข้าดอกผมจะคาดเบอร์แล้วก็คาดดอกผีฟังด้วยนะ เอาหมดขั้นรองเลยนะครับ แก้วน้ำด้วยพี่ เอาถ้อยครับผม
เม็ดคันนี้ขันจริงนะ
เอาหนึ่งสองสาม
เริ่ม หนึ่งครับ สองครับ สองครับ หนึ่งสาม ได้หนึ่งครับดับสาม หนึ่งอยู่นะหนึ่งอยู่หนึ่งอยู่
เฮ้ย
สอง
สามเร็ว สามเร็วเฮ้ย
สองสามดอกครับ ก่อนนะครับสามเจ็ดดอกแรกก่อน หนึ่งครับสองครับชัดเจนเอาไป สามสามครับเบือ
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
หนึ่งครับ
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก บิ๊กบิ๊ก บิ๊ก
สอง
บิ๊ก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  บิ๊ก บิ๊ก
สาม
บิ๊ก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 
สามครับ ก่อนนะครับหนึ่งครับเกี่ยว
ไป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 สองเร็วใหญ่สองเร็วใหญ่สองเร็ว
สอง
ไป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 ใหญ่สามเร็วใหญ่สามเร็วใหญ่สามเร็วสามเร็วใหญ่ปั๊บสาม
สองสองกลางนะ สองครับ ตัวสองหนึ่งครับ หนึ่งอยู่ครับหนึ่งอยู่ หนึ่งอยู่ครับ หนึ่งครับเบอร์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งครับ สอง สาม สี่ สี่ครับห้าเจ็ด หนึ่งที่ หนึ่ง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 
สองเร็วยิ้ม
สอง สาม สี่ สี่ครับสี่ดอกครับ
ลุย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 อย่าไปเลย
หนึ่งครับ
ไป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 เร็วลุยเร็วลุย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 เร็วได้เลยไปเลยไปได้ ปั๊บ
หนึ่งอยู่ครับหนึ่งอยู่ดอกสองไม่เอานะ หนึ่งดอกครับ เบอร์สามหนึ่ง
ก้าก้า ก้า
หนึ่งครับ
ก้าก้า อิว นี่ก้า
หนึ่งอยู่ครับ หนึ่งครับ หนึ่งยังพี่จิ๊บเพียบ ดูเลยนกร้อง หนึ่งครับ
เดียวเป็นยาว
หนึ่งดอกสามสอง หนึ่งครับเกี่ยวแล้ว หนึ่งอยู่นะ สอง สาม สี่สี่ครับสองหนึ่ง หนึ่งครับ สอง สองครับ สี่ห้า ครับผมหนึ่งครับ
ต้องก่อนเร็วต้องก่อนต้องก่อนเร็วต้องก่อนเร็ว
สอง
เร็ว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 เฮ้ย
สองครับ
บอด
หนึ่งครับเกี่ยวแล้ว
บอดไปเร็วเฮ้ยเร็ว
สอง
เร็วเร็วเร็วคำมาเร็วคำมาเร็วคำเร็ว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 
สามสามครับเบอร์เจ็ด
มา เร็วชาอะไรบ้านหนึ่ง
ยังพี่ไม่เอานะไม่เอานะ
เบิ้ลมานะไม่ไม่เบิ้ลเหรอ
หนึ่งครับ
จ้า เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
หนึ่งพี่นะหนึ่งครับห้าหนึ่งครับ ยังไม่เอานะเพียบเพียบ
เป็นนะ เป็นเป็นนะ เป็น
หนึ่งครับ
สองมาเป็นมา เอาเป็น
สอง สองครับเบอร์เก้า หนึ่งครับ ให้ดีนะ
เอปตา
หนึ่งอยู่สอง
เทมเทมทำหมดเลย
สองครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวสามสาม สาม สองหนึ่งสี่ สี่หนึ่ง
นั่นห้าหลังวันแล้วสามดอก
หนึ่ง
หก
สองสอง
เจ็ด
สามหนึ่ง
สองดอกเลยรางวัลเดียว
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเฉย
สองสองดอกเลยรางวัล
ไม่เฉยไม่สองดอกสองดอกเฉยไม่ครับสองดอกเฉยไม่มีเบอร์เก้าเบอร์สิบสองสี่สองหนึ่งสี่ห้าหนึ่ง
ไม่ยิบล่าเลย เขาตียอมแล้วจะก็ทราบเลย
สองรอบผ่านหน้า
ไม่เอาหลังวันเดียวเอาหลังวันเดียว อ่าสองดอกสองดอกเฉยไม่
ว่านึกว่าเริ่มล็อกเริ่มล็อกเร่แล้วไป
จ่ายแล้วไม่จ่ายก็มายืนยันตัวตนด้วยนะ
เอาโอเคพี่
ครับผม
น็อกเชยแล้วพ่อเลย เอาหนึ่งตัวนะครับ
เอาตัวเดียวนะพี่นะยิงจุดโต๊ะนะ ยิงได้ที่นะ
เอาขันจริงครับ เริ่มแล้วหนึ่งครับ
สอง
สองอยู่ครับ สาม สี่ สี่ดอกครับสี่ครับ
กำสี่กำสี่
ดอกห้าหลังนกหวีด ไม่มีสองสี่ หนึ่งครับหนึ่งนะ
ไอ้ยา
ช่วยการ
ตัวคุณตัวคุณตัวคุณ
หนึ่งดอกห้าหนึ่งครับ หนึ่งพี่ สอง
เป็นไม่เป็น
สามสี่ สี่อยู่นะ ห้าดอก หนึ่งครับ สอง สองครับ
เอาตอนนอกเจ็บไหม
หนึ่งพี่ หน้าเบิ้ลจังเพลงนี้
เฮ้ย
สอง
นี่ยะ ตรงข้ามมันตรงนี้นะ ข้ามที่
สามสามครับสามดอก
ทำท้าได้ตัวนี้นะ
ครับผม
ได้เบอร์ห้าหนึ่ง
เอาละครับ โจ้
ดอกห้าลัง
มาตัวนู้นมาเบิ้ลผู
เบอร์หกสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไตกลงของใคร ครับผม
เบอร์ เอาเบอร์เบอร์